สวัสดีค่ะ
Wo sind wir denn hier?
ตอนนี้ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอีสานริมหาดค่ะ อ่าที่หัวหินจังหวัด ประจวบคีรีขันธ์ค่ะ อืม อืม ร้านดีค่ะอ่าเพิ่งมาครั้งแรก เดี๋ยว ขอดูเมนูก่อนว่าจะมีอะไรบ้างค่ะ What to อ่า เอส
Such mal aus der Küche irgendwie Seafood, Seafood, ja.
Fish โอเค โอเคอ่า Gibt verschiedene นะอืมมีเยอะค่ะ เมนูอาหารมีเยอะ
Isan Food hier in, in
อ่า
nicht in, in, nicht in Isan sozusagen.
อ่า in อ่าประจวบคีรีขันธ์หัวหินค่ะ อืม มัสมั่นมีเอา อืม อ่าปลาเนาะถ้าสิเนาะปลาเนาะอ่า ปลาอือฮึ ปลา ปลาเมี่ยงปลาแดกเมี่ยงปลาเผา ปลา อือฮึ น้ำพริกผัดผักรวม โอ้ย ผัด สามชั้นคือไปสามชั้นทอดน้ำปลา หมูเนื้อผัดพี่โรด
Was kannst du empfehlen oder auch schöne Karte?
อ่ามีอะไรที่เกี่ยวกับปลามั่งคะ หนู
อ่าจะมีเป็นปลากระพงทอดน้ำปลาปลากระพงนึ่งมะนาวค่ะพี่แล้วก็จะมีเป็นปลาทูนะคะปลาทูจะมีเป็นเมี่ยง
อ๋อ เออ ปลากระพงนึ่งมะนาว
ก็ จะมีเมี่ยงปลาเผาค่ะพี่เป็นปลาทับทิมค่ะ
Aha,
อืม
aha,
ปลากระพงยำ ยำตะไคร้โซวีบายในป่าเรสตอรอง
aha.
มุสซุ
Ja, warum nicht?
ยาอืมปลากระพงยำตะไคร้ drei hundertfünfzig บาทนะสินะ
Ja.
นะ เอ่อปลากระพง
Schatzi, was hast du alles bestellt?
อ๋อ สั่ง ปลากระพงทอดยำตะไคร้ แล้วก็ เอ่อ ต้มยำปลาหมึกใบกระเพรา แล้วก็ผัดผักรวมไก่
Ah,
ค่ะสามอย่างค่ะ ลองชิมดูค่ะ
wollen wir mal gucken, ja?
เออแล้วก็ข้าวค่ะนะ
Ciao.
อ่าแน่นอนข้าวข้าวสวยค่ะ ลองชิมดูก่อนเนาะ
Oh.
อ่า นะ ค่ะ ทะเลทะเลค่ะ ยามเย็นค่ะ หัวหินค่ะ อากาศดีมากเลยค่ะ อากาศดีมากเลย ตะวันกำลังจะ ตะละตะวันกำลังจะลับฟ้าค่ะ ลม ลมทะเลค่ะ ไม่ ไม่เย็นไม่ร้อนค่ะ เย็นสบาย สบายสบาย สบายสบาย ตอนนี้เรา สั่งอาหารค่ะ เดี๋ยวรออาหารค่ะ เดี๋ยว เรามา เรามาชิมอาหาร มา ชิมอาหารด้วยกันนะคะ รอสักครู่ อ๋อต้มยำต้มยำปลาหมึก ต้มยำหมึกปลาอ่าใบกระเพรา
Auch schwer, ne?
ค่ะ <laughs> ครั้งแรกค่ะ ครั้งแรกที่ อ่าลองชิมเมนูนี้ค่ะแต่หน้าตาน่าจะอร่อยค่ะ อ่าน่าจะอร่อยค่ะ เดี๋ยวดูสิคะ พริกขี้หนู พริกขี้หนูค่ะ <laughs> ดู
Was?
ตอนนี้อาหารมาสองอย่างแล้วค่ะ ต้มยำปลาหมึกใบกะเพราแล้วก็ผัดผักรวมไก่ค่ะ
Äh,
แล้วเหลือ อืมเหลืออะไรอ่ะปลาปลาปลากระพง เอ่อนึ่ง ยำตะไคร้ค่ะ อุ้ยระวัง น้ำเยอะไม่เป็นไรค่ะไม่โดนไม่โดน
Aber nichts passiert wirklich.
อ่าเข้าใจตั้ง
Auch schön.
อ่าอันนี้ปลากระพงนึ่ง อ่ายำตะไคร้ค่ะสมุนไพรเยอะเลยค่ะดูค่ะ อ่าไม่ใช่นึ่งนะเนี่ยทอด ทอด อืม
Und กระเทียม für, für wen wieder hier? Die extra Dame?
อ๋อน่ารักมากเลยดูค่ะ ขอกระเทียมพิเศษค่ะกระเทียมหั่นพิเศษค่ะ อันนี้สำหรับร่างกาย <laughs> จะได้แข็งแรงแข็งแรง ลองชิมแล้วค่ะ ต้มยำปลาหมึกใบกะเพราอร่อยมากเลยเพิ่งชิมไปอย่างเดียว อร่อยไม่หยุดค่ะ
Jetzt alles leer, mein Schatz.
อืมอันนี้หลังอาหารค่ะ <laughs> ดูค่ะว่าจะอร่อยแค่ไหนเกลี้ยงเลยค่ะเกลี้ยงทุกอย่างเลยอร่อยมากเลยค่ะ เข้มข้น เข้มข้นมากเลยแล้วก็มีกระเทียมหั่นพิเศษค่ะ อร่อยจริงๆค่ะ <laughs> เดี๋ยวขากลับมาต้องกลับมาแวะเนาะ อืม เดี๋ยวหลังอาหารต้องไป อ่า
Wo sind wir hier, mein Schatz? Das ist doch hier, aha, hier war das. Hier ist der Kundenparkplatz.
อ๋อ <laughs> เราเพิ่งไปกินอาหารค่ะ ที่อีสานริมหาด อร่อยจริงๆ ค่ะ
War ja richtig klasse, ne?
อืมรสเข้มข้นมากเลยค่ะ ครั้งแรกเนาะครั้งแรกที่เรามาเยี่ยมชม ตอนนี้เราก็หลังอาหารค่ะ จะเดินดูบรรยากาศยามเย็นแถวหัวหินค่ะ ว่าจะมีอะไรให้ซ้ายหรือขวาคะโอเคพระนะอล อู
Ja, wir können rechts gehen und dann gehen wir nachher wieder links irgendwie.
Ja อ่าฮะเนี่ยนะเนี่ยฮะอ๋อ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่เป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามให้กำลังใจเรานะคะเดี๋ยวเราเราช่วงนี้เราเรากำลังทัวร์ค่ะ เราเรามีแผนกันไว้ว่าเราจะไปเรื่อยๆขับรถไปเรื่อยๆค่ะภาคใต้ค่ะ ประจวบคีรีขันธ์แล้วอาจจะไปกระบี่ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาเดินทางไปด้วยกันนะคะ คลิปนี้บ๊ายบาย
Sehr schön, ne?
เย็นค่ะเย็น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 เออเย็นค่ะเย็นสบายน้ำขึ้นข้างหลังหน่อยค่ะข้างหลังหน่อยไอซีเจนหินหินก็คือโอเค yes
Ja.
now
Sehr schön hier, ne, Schatzi?
เย็นสบายค่ะเย็นสบาย
Richtig schön.
เย็นสบาย
Richtig schön. Richtig.
ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวเยอะค่ะ มีนักท่องเที่ยวน้อยค่ะ เด็กๆกำลังเล่นน้ำ
Ne? Sehr
อันนี้อันนี้สะพานดะดะสะพาน
Das ist ja.
สะพานหาดแม่รำพึงค่ะ เอ่
Aha.
อเอ่อจังหวัดชุมพร น่าจะเป็นจังหวัดชุมพร
Chumpon.
เดี๋ยวต้องไปดูอีกทีว่าเอ่อใช่หรือเปล่าค่ะ เพราะว่าอันนี้ระหว่างทางที่เราจะไปจังหวัดชุมพรค่ะ เมื่อสักครู่นี้ก็เป็นหาดแม่รำพึงหาดเล็กๆค่ะ หาดเล็กๆค่ะ
Das sind Mangroven hier, mein Schatzi.
อืม
Die wachsen hier, weil hier äh, eine Süßwassereinleitung ist, ne?
อืมอืม
Vom Fluss, ne?
ไม่ไม่ใช่น้ำเค็มน้ำ
Nam, Nam Kem.
อ่ะ
Und da hinten ist die, wo die Sandbank da hinten ist, da ist Nam Kem, Keng, äh, Nam äh, Kem, ja.
อ๋อ อ๋อ น้ำเค็ม น้ำเค็ม อันนี้ไม่ใช่น้ำเค็ม
Nam Kem. Und hier,
แล้ว
hier kommt Nam äh, äh, Süßwasser raus, da unter der Brücke, weißt du?
อืม
Hier ist der Mix, der stattfindet, weißt du?
อ๋อ ระหว่างน้ำน้ำเค็มกับน้ำน้ำธรรมชาติเหรอ
Ja, hier, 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 hier ist äh, darum auch so eine komische Farbe, ne?
อืม อืมอืม
Ne? Also da ist Süßwasser unter der Brücke, ne?
อ๋อเนี่ย
Und hier ist Chemwasser da, ne?
น้ำเค็มอ๋อ
Das Meer.
น้ำเค็มมันจะ
Thale, ne?
ออกเป็น น้ำทะเล
Thale, ne?
น้ำทะเล มันจะออกเป็นสีฟ้าๆเนาะ
Thale, ne? Ja, ja.
อืม
Und dann hast du viel Mangroven, ne? Also wo, ich sag mal, im Wasser was wächst, ne?
อ๋อ
Bäume, ne?
ต้น
Weil wenn,
ต้น
wenn sal
ไม้
wenn salzig wäre, würde es da nichts, könnte da nichts wachsen, ne?
อ๋อ ก็เลยเกิด
Na?
ต้นไม้ ถ้าเกิดว่าเป็นน้ำเค็มน้ำทะเลมันก็จะไม่
Ne? Ja.
เอ่อ เจริญเติบโตนะ ไม่เกิดค่ะ
Hm. Hier, ne?
งามค่ะ
Sawadee Krap.
<laughs> สวัสดีค่ะ เราเราจะไม่เราจะขับรถไปเรื่อยๆค่ะ ไม่ไปทางเส้นหลักค่ะ เราจะเลาะมาตามเส้นทางที่เป็น เอ่อเขาเรียกอะไรนะ ทางเหมือนกับทางชนบทนะคะ ไม่ใช่ทางหลวง ที่จะผ่านมาเป็นหมู่บ้านเป็นอำเภอแล้วก็เลาะมาตามชายทะเลค่ะ ดูว่าธรรมชาติแถวทาง เอ่อ จังหวัดจังหวัดภาคกลางที่อยู่ใต้ๆนะคะ ประจวบคีรีขันธ์ก็อยู่ในภาคกลางภาคกลางใต้เนาะค่ะ ลงมาชุมพรค่ะชุมพรแล้วก็จะลงไปที่ประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ก็จะไปเรื่อยๆอย่างนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆดูแวะดูแล้วก็แวะ อ่า <laughs> แวะลงเล่นน้ำเนาะแวะนอนค่ะในที่เรารู้สึกว่ามันเป็นธรรมชาติค่ะมันมันไม่ เอ่อวุ่นวายค่ะ ดีมากเลยค่ะ เป็นธรรมชาติค่ะ เราก็ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวค่ะ โอเคมากเลยเนาะ
Okay.
ค่ะอามาค่ะ เรามาเดินทางไปด้วยกันเนาะเรามาเดินทางไปด้วยกันค่ะ มาค่ะ
Schatzi, wo sind wir hier? Sawadee Krap erstmal.
ค่ะ สวัสดีค่ะ เรามาถึงจุดไหนแล้วนี่ น่าจะเป็นอำเภอบางสะพานค่ะ อำเภอบางสะพาน เอ่อ ยังอยู่ระหว่างประจวบคีรีขันธ์กับชุมพรค่ะ ก็เลยแวะค่ะ แวะ ที่เรา ที่เรา ดูแล้วว่ามันน่าสนใจค่ะ เราก็จะแวะค่ะ แวะค่ะ แวะมา ข้างทาง แวะมา ตามหาดตามทะเลค่ะ อันนี้จะเป็น ไม่มีนักท่องเที่ยวค่ะ ไม่มีนักท่องเที่ยว จะมีพวก ชาวประมงหรือว่าครอบครัวค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะเขาตกปลานะ fishing อ่ะ
Schöner Beach da hinten, ne?
อื มเชิญ
Schau mal die Beach da hinten, ganz hinten, ne? Diese Bucht, ich mach die gerade so ein bisschen ohne Ende.
อืม
Sind wir schön vorbeigefahren, ne? Schön, ja. Fahren zur Insel jetzt, so ein Island drüben.
อืม
Ich weiß nicht, wie die heißt, die Insel.
อืม
Ko, Ko,
ทะเลทะเลนะ
ja, Ko, ich weiß nicht hier, da ist sie, Ko. Müsste ich nachher mal einblenden, ne? Da ist sie, ne, Schatzi?
นะ อุ่นเออ Insel นะเราอีก
Ja, Ko, Ko, ich weiß nicht, wie sie heißt, mein.
เกาะเต่าเหรอ
Ich weiß nicht, wie sie heißt.
เหรอไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจ ตอนนี้น้ำขึ้นเนาะ อ่าน้ำขึ้น ดูน้ำขึ้น
Ja, Nam Kung, ne?
อ่ะ
Ja, ja.
น้ำขึ้นไม่ต้องรีบตักนะ
Ja, hat heute, heute Morgen,
อ่า
ne, hier sind ein paar vorgelagert. Oh, da gibt es was zu essen, mein Schatzi. Jume, Jume.
<laughs> อ๋อมี มีพ่อค้าแม่ขาย ขายลูกชิ้นย่างขาย น้ำดื่มขายน้ำต่างๆค่ะมีอะไรมั่งเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ เผื่อมีอะไรอร่อยอร่อยค่ะจะได้กินไม่หยุดไม่หย่อนเนาะ <laughs> ทำให้สนุกกับการเดินทางค่ะ <laughs> ไม่ไม่ปากไม่ ว่างค่ะ
Ja, oh, Saigok gibt's da auch.
โอ้ น่ากินเนาะ
Saigok, mein Schatz. Saigok.
ไส้กรอกน่ากินมากเลย
Sai, Saigok.
มีไส้กรอกอีสานด้วย
Ah,
ไส้กรอกอีสานด้วย
Isa? Aha.
นะ
สวัสดีค่ะ
อ่าฮะสวัสดีค่ะ
Sawadika. Ah,
มีไส้กรอกอีสานด้วยเหรอคะ
hallo.
ลูกเล็กวันนี้ของมันมาไม่ไม่ทัน ได้มีแต่ลูก
อ๋อ
Aha.
มีแต่จัมโบ้
อ๋อหมดหมด
Mod.
It's klein ist schon alle aber nur
Ah. Oh, was haben wir?
groß
Große äh, Isan?
เนี่ยเป็นยังไงคะอีสานนะ
อันนี้มันถ้าเป็นอีสานมันจะเป็นลูกเล็กๆอันนี้เป็นไส้กรอกจัมโบ้
อ่าฮะ
Ja.
อาโซ
เปรี้ยว
อ๋อ
Hier.
ไส้อั่วเผ็ดกับไม่เผ็ด
<laughs>
อืม
Ja.
พี่แต่อร่อยนะจัมโบ้
Ja. Ja. Ja, machen wir gleich, ne, mein Schatz?
Oh ja, was willst du?
Ja, ja, wir gucken nochmal und dann möchte ich zum Damm mal gucken nochmal.
Äh, ja, erstmal äh, kann ein bisschen probieren.
Ja, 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 mit, mit zum Damm.
Biset
Ja, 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 ja.
und dann Biset da und dann zusammen
Oh, ja, und dann, gut, ja, mach das mal, mein Schatz.
meine นะ
Ja. Ein, eine, ein, eine große.
ไหนไหนคะอันไหนไอ
อันนี้เปรี้ยว อันนี้ไส้อั่ว อันนี้เผ็ด
อ่า
อันนี้ไม่เผ็ด
ไส้อั่วไม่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 ชอบค่ะไส้อั่ว
ค่ะ เปรี้ยว
Äh, aber Bio,
เปรี้ยว
Bio, Bio, ne? Bio, mein Schatz.
อ๋อเอาเอาเปรี้ยวลองชิมก่อนอันนึงค่ะ
ได้ได้จ้า
เดี๋ยวมาเอาค่ะ
ได้จ้าของพี่เอาราดน้ำจิ้มเลยไหมจ๊ะ
Ja.
อืม อะอะไรนะอุ่นอุ่นให้หน่อยได้ไหมคะ ฮะอุ่น
Schön warm, ja.
อ่า
Das ist gut, ja.
ทำอีกสักค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมาเอาค่ะเพราะว่าเดี๋ยวไปดูส้มตำก่อนค่ะ
Ja. Ne, ne, thank you. Ach, da kannst du dir die Getränke machen.
อืม จะ
Ja,
ชุนนะ
aber das bringt sowas. Äh, oh, hier gibt es zum Damm, mein Schatz.
กิบเอาไก่ทอดจ้ะคุณมา
Ja, ich auch, ja. Nee, ich,
<laughs>
ich esse zum Damm Thai, mein Schatz. Zum Damm Thai.
น่ากินจังเลยน้ำลายไหลเลยเนี่ย <laughs> น้ำลายไหลไม่หยุดเลยค่ะ
Aha.
มีตำไทยเนาะ ตำไทยตำไทยอ่า จานหนึ่ง
Mir warm, ne?
แล้วก็ตำ
Mein Schatz.
มีมีตำอะไรมั่งนะ
ได้ครับ
เดี๋ยวนะคะ
เออ
ตำไทยแล้วก็อ่า ตำ มีมีตำไทยแล้วก็ตำเอาตำไทยแล้วก็ตำตำปูปลาร้าค่ะ ตำไทยครกหนึ่งตำปูปลาร้าครกหนึ่ง อ่าเผ็ดค่ะตำไทยไม่ไม่ไม่ต้องหวานนะคะ ค่ะออกเปรี้ยวค่ะ
Schatzi, äh, Heu, Heu auch für mich. Heu,
อ่าแล้วก็ตำปูปลาร้าไม่ใส่น้ำตาลค่ะ
Heu,
แล้วก็ทอดหอยเหรอคะ
Heu, Heu, ja.
แล้วก็หอยทอดด้วยค่ะ หอยทอด ค่ะ ได้ค่ะ
Du, dann, Schatzi, zum Damm äh, Thai für mich nicht zu, äh, süß bitte.
อาปิเก ซัก
Das ist gut, das ist gut, mein Schatzi. Das ist gut, nicht, dass sie da, ne? Hast du das?
ตำตำปูปลาร้าไม่ใส่น้ำตาลตำไทยไม่หวานออกเปรี้ยวค่ะ โอเคเนาะ
ได้ยินเปล่าคนท
<laughs> เห็นแล้วค่ะเขียนแล้วค่ะ แล้วก็หอยทอดค่ะ
ำแล้วก็กลาง
เท่าไหร่คะ
ไปออกไปเมืองนอกเลยนะ
<laughs>
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสแกนจ่ายค่ะ <coughs> เท่าไหร่คะ <coughs> แมน ร่วมกันนั่นแหละ
ร้อยห้าสิบจ้า
ร้อยห้าสิบ อ่าหุ้นนัดเพิ่มจิกเนี่ย
Ja, ja.
เดี๋ยวถ้าไม่อิ่มเดี๋ยวจะมาสั่งต่อค่ะ
ง่ายไปมองได้เลยเด้อ
ค่ะ จ้า
ไปรู้จักไปเถอะ
ค่ะ <coughs> ตอนนี้เรากำลังจะนั่งกิน ส้มตำลูกชิ้นย่าง <coughs> ที่อำหาดแหลมสนถนนคนเดินค่ะ
Aha.
ยังอยู่ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
Und was hast du?
ระหว่างต่อกับ
Was hast du da Leckeres bestellt?
ชุมพร ไส้กรอกค่ะ
ไส้กรอกอีสาน
แมน
Nein, äh,
แมนแล้วไปมาจากอีสาน
äh,
<laughs>
ja.
ซิมเบิงบ่จ้า มาอีพอ จิ้มให้ซิม ชิมดูถ้าอร่อยก็ อืมไม่หยุดแค่นี้ค่ะ อ่ะมามัม เธอ อ้าปาก
Mama, Habak.
อ้าปาก ไงบ้างคะ
Super. อร่อยแซ่บ
ได้ไหม อ่ะ กิน
Was ist das, mein Schatzi?
หอยทอดค่ะ
หอยทอด
อืม
Schmeckt das?
หอยทอด
แซ่บแซ่บ
อร่อย
อร่อย
กรอบ
กรอบกรอบกรอบ
อืม กรอบค่ะ ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทไม่แพงนะ
อืม ไม่แพง อืม
Und richtig schöne Natur hier, ne?
แล้วก็นั่งสบายสบายค่ะบนพื้นบนเสื่อค่ะ
Ne?
ลมทะเลก็พัดมาแบบโอ้ยมีความสุขค่ะ
Mhm.
อากาศสบายมากเลย อากาศบริสุทธิ์นะคะ
Guck mal hier.
นะพี่ชลุกอย่านะ
Mhm.
อืมอืม อร่อย
อร่อย ne? Das sieht man ja.
อืม อืม สแกนแล้วจ่ายแล้วจ้ะเดี๋ยวจะเอาสิบบาทไปจ่ายเดี๋ยวกินก่อน
Ja. <laughs> เออ Du hast ein Klebereis, ne? Sehr schön. ส้มตำปลาร้า
ส้มตำปลาร้าปูปลาร้าค่ะ
ส้มตำไทย
ชอบค่ะส้มตำไทยสำหรับ คุณฝรั่งสำหรับ เอ่อ ดิฉัน สำหรับอีสานก็ตำปูปลาร้าค่ะเนี่ย
Sehr schön, ja.
อ่า ได้ฟิงไงชินซะปะ เช็ดมือแล้วใช่ไหมคะอ่ะอาจับเอา
Meine Finger sind immer, immer sauber.